สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาปลูกนะคะเออมาเอ่อเพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์เมล็ดนะของต้นนะโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนจักรพรรดินะคะ อันนี้เป็นต้นโป๊ยเซียนจักรพรรดินะ นะคะ ต้นก็จะเป็นอันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ต้นเล็กก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะออกดอกเรื่อยๆนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกเป็นแบบสีแดงนะคะ นะคะ อันนี้เป็นดอกเขานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโป๊ยเซียนจักรพรรดินะ มันก็แตกต่างกับโป๊ยเซียนธรรมดา ถ้าโป๊ยเซียนธรรมดาก็จะเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะคะ เออโป๊ยเซียนธรรมดานี่เวเวลาเราเออขยายพันธุ์โดยการเออชำกิ่งนะ มันมันจะเป็นการชำกิ่งนะคะ กิ่งก้านสาขาที่แตกมานี่เราก็ไปชำนะคะ แต่เป็นเออสำหรับเออเป็น โป๊ยเซียนจักรพรรดิแล้วนะคะ จะจะชำได้ก็ต่อเมื่อใช้เมล็ดอย่างเดียวนะคะ ใช้เมล็ดเมล็ดมันก็จะเกิดจากเออดอกไงคะ ดอกนะพอพอดอกเขาแห้งนะ พอดอกแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เอาเขาก็จะหล่นนะคะเขาก็จะหล่นตามดินที่ปลูกนะ ตามดินนะ แล้วเขาก็จะเกิดเองนะคะ เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ นะคะจักรพรรดินี่ต้องใช้เอ่อ เอ่อเมล็ดปลูกอย่างเดียวนะคะ นะคะ นะคะ อันนี้คุณยายจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอันนี้หมายถึงว่า เออพอเมล็ดเขานะ นี่พอพอเมล็ดเขาแห้งนะคะ พอเมล็ดจากต้นแห้งนะคะ เราก็เอามาเอามาชำในดินอย่างนี้นะคะชำในดินอย่างนี้นะ คุณยายจะให้ดู นะคะ ใส่ลงไปในดินนะเนี่ยทำแบบนี้นะ ชำในดินนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ประมาณเออประมาณหนึ่งเดือนนะ ประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ที่คุณยายทำไว้นี่เออประมาณสองเดือนนะคะสองเดือนเขาก็จะโตแบบนี้นะ จะโตแบบนี้แล้วนะคะ โตแบบนี้พอโตโตเกินกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเราก็มาแยกเขามาใส่กระถางนะคะ แยกเขามาใส่กระถาง อันนี้คือต้นที่เอ่อประมาณอันนี้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะสองเดือนโตแล้วนะ ก็เอามาใส่กระถางนะคะ เอาเขามาเอาเขามาใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่กระถางก่อนนะ นี่แยกใส่กระถาง แยกใส่กระถางนะคะปลูก สาเหตุที่ต้องแยกใส่กระถางใหม่ เพราะว่าเขาจะได้โตนะคะเขาเขาจะได้โตเป็นแบบนี้นะคะเขาจะได้โตเป็นแบบนี้นะ อันนี้อันนี้เอ่อต้นใหญ่ๆนี่นะคะ เกิดจากการเพาะเม็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เพาะจากเมล็ดเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กดให้แน่นนะคะ กดกดดินให้แน่น นี่กดให้แน่นเลยนะ อันนี้ก็ใส่ลงไป นะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ กดดินให้แน่นนะคะ กดดินให้แน่นเลย อันนี้คือการเอ่อหลังจากสองสองสามเดือนคือหรือหรือว่าเราดูแลดูว่าเขาโตแล้วนะคะเขาโตแล้วโดยที่ว่าเขาไม่ตายแล้วนะ เราก็ดูว่าสักสองสามเดือนอะที่พอเขาแข็งแรงเราไปถึงแยกออกมานะเนี่ยอันนี้คือเราดูแล้วว่าเขาแข็งแรงแล้วนะคะเขาแข็งแรงแล้วเราก็แยกออกมานะคะ อันนี้เป็นการปลูกนะคะเอ่อโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนจักรพรรดินะ โป๊ยเซียนจักรพรรดิคือเขาจะยืนเดี่ยวนะเขาจะยืนเดี่ยวแบบนี้นะคะ ต้นเขานะคะ เขาจะยืนเดี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็เออแผ่เออใบเขาก็จะเกิดข้างบนนะคะ บนนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีดอกนะคะ ข้างบนก็จะมีดอกแบบนี้นะคะ เขาก็จะสูงกว่านี้อีกนะคะ สูงกว่านี้อีกนะคะ เราก็แล้วแต่เราเราจะปล่อยให้สูงแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะคะ แต่ต้นเขา ต้นเขาประมาณนี้นะคะ ประมาณประมาณนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว นะคะ แล้วก็เอ่อข้อสำคัญถ้าให้จะให้เขา สวยงามนะคะ ขึ้นอยู่กับดินนะ ขึ้นอยู่กับดินนะคะ คือคือดินเนี่ยเราต้องคอยเติมดินตลอดเวลานะคะ แล้วก็รดปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ย ต้นเขาก็จะอวบนะคะ จะอวบใหญ่เนี่ยนะคะ ต้นเขาจะใหญ่ นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการการบำรุงรักษานะคะ การบำรุงรักษาถ้าเราเลี้ยงเขาปล่อยๆนะ ต้นเขาก็จะเออไม่ไม่ไม่โตเออต้นเขาได้แต่สูงนะคะ สูงแต่ไม่อวบนะคะ ไม่อวบเราจะแลดูมันไม่สวยนะ นะคะ อันนี้เออเหมือนกับ อันอ่าเป็นโป๊ยโป๊ยเซียนจักรพรรดินี่เหมือนกับเราเลี้ยงโชว์ต้นด้วยนะคะ โชว์ต้น เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ต้นสวยด้วยนะคะ โดยการเออ ให้ดินนะคะ ให้ดินเขานะคะ ให้ดินแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำ นะคะ อย่าให้ขาดเลยนะคะ นะคะ อันนี้จากเอ่อการอันนี้เอาเม็ดมาเพาะนะ เอาเม็ดเอาเม็ดที่แห้งตรงนี้นะเนี่ยอันนี้เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้วเราก็เอาลงดินนะคะ เอาเม็ดลงดินนะคะ แล้วเขาก็จะโตเป็นแบบนี้นะ โตเป็นแบบนี้ก็แลดูว่าต้นเขาโตแล้วนะคะ เราก็แยกออกมาเพาะแบบนี้นะ แยกออกมาเพาะแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วเขาก็จะโตโตแบบถ้าเขาโตกว่านี้อีกนะคะ เราก็แยกกระถาง หากระถางใหญ่กว่ามาใส่นะคะ แล้วแต่เรานะคะ กระถางนะคะ จะจะให้สวยงามก็หากระถางสวยๆมาใส่เขานะคะ จะได้สวยงามนะคะ เป็นเป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ประดับบ้านนะคะ นะคะ เป็นเอ่อจักรพรรดิเลยนะคะ เป็นจักรพรรดิ อืมนะคะ โอเคนะคะอันนี้ก็คุณยายมาก็มาสาธิตนะคะ สาธิตวิธีการการเพาะพันธุ์นะคะ การเพาะพันธุ์โป๊ยเซียนจักรพรรดินะคะโป๊ยเซียนจักรพรรดิอันนี้เท่าที่เท่าที่เห็นนะคุณยายจะไปดูนะ มันจะมีอยู่ประมาณสามสีนะ มีมีอันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะ มีสีชมพูแล้วก็จะมีสีแสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะ สีก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่คุณยายมีสีเดียวคือเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ทั่วๆไปก็จะมีประมาณสามสีนะคะ ต้นแต่ลักษณะต้นก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ นะคะนะคะ โอเคนะคะ ก็ คุณยายก็จบเอ่อการสาธิตการปลูกเอ่อโป๊ยเซียนจักรพรรดินะคะโป๊ยเซียนจักรพรรดินะคะ แค่นี้นะคะ โอเค แล้วต้นนี้ก็ต้นนี้ที่เห็นนี่ก็จะประมาณเอ่อหกเดือนนะคะ อันนี้หกเดือนแล้วนะคะ อันนี้ต้นนี้ประมาณสองปีนะคะ ต้นนี้สองปีแล้วนะคะสองปีแล้ว นะคะ อันนี้ก็หกเดือนนะคะหกเดือน คุณยายปลูกพร้อมกันไว้นะคะ อันนี้พอพอได้ผลเสร็จแล้วคุณยายก็ถึงได้คิดว่าจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ ขยายพันธุ์ให้มันเยอะขึ้นนะคะ นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ